สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ทิศพันธ์นะครับ ช่องขุมทรัพย์พญานาคครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับ จะพาคุณผู้ชมนะครับ มาเปิดหวยซองนะครับ หวยซองที่คุณผู้ชมรอคอยกันมานานนะครับ หวยซองของปู่สถานธรรมพรหมปัญโญนะครับ ปู่สถานธรรมพรหมปัญโญนะครับ คุณผู้ชมนะครับ เราจะได้ตัวเลขตัวไหน เดี๋ยวเราจะไปเปิดด้วยกันนะครับ งวดก่อนเนี่ยท่านให้ 603 นะครับ หรือ 903 นะครับ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะครับ งวดนี้ได้อีกแล้วนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดให้กำลังใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ เดี๋ยวงวดหน้าตามให้อีก ถ้าคุณผู้ชมติดตามแล้วกดแชร์กดไลค์ให้แอดนะครับ แอดจะตามให้นะครับ มีหวยซองที่ไหน หวยเด็ดดังที่ไหน จะมาเปิดให้ FC ชมแบบฟรีๆ เลยนะครับ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ แบ่งปันกันนะครับ แบ่งปันกันนะครับ แบ่งปันนะครับ สถานธรรมพรหมปัญโญนะครับ ปู่ให้นะครับ แบ่งปัน FC นะครับ แบ่งปันกันนะครับ คุณผู้ชมนะครับ อันนี้จะไปเปิดนะครับ นะ มาเปิด ตอนนี้แอดอยู่ที่อุดรนะครับ คอยดูว่าเลขปู่สถานธรรมนะครับ จะตรงกับเลขวัดกุดแห่ไหม จะตรงเลขที่ดังๆ ไหมนะครับ ถ้าชอบก็ลงทุน ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับ คุณผู้ชม คอยดูว่าจะได้เป็นตัวไหนเด้อนะครับ นะครับ ก็ในไลน์กลุ่มนะครับคุณผู้ชมนะครับ ท่านใดที่อยู่ในไลน์กลุ่มของช่องขุมทรัพย์พญานาคก็อยู่นะครับ เพราะมันจะมีตัวเลขเด็ดๆ นะครับ ก่อนหวยออกจะส่งเลขเด็ดๆ ให้ FC ได้ชมนะครับ ฟรีนะครับ แล้วก็ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าออกนะครับ ออกแล้วเข้ายากนะครับคุณผู้ชมนะครับ นะครับ ออกแล้วเข้ายากนะครับ ก็สามารถเข้าไลน์กลุ่มได้นะครับ เบอร์โทร 0887968241 0887968241 นะครับ เป็นเบอร์โทรนะครับ แล้วก็ขอเป็นเพื่อน แล้วก็แอดเข้าไลน์กลุ่มได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดูหวยซองปู่สถานธรรมนะครับ ปู่สถานธรรมหรือสถานธรรมพรหมปัญโญนะครับ พุทไธสงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับ ครับ ในส่วนตัวเลขนะครับ คุณผู้ชมนะครับ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับ เตรียมสมุดปากกาดินสอไว้จดเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับ เตรียมสมุดปากกาดินสอไว้จดเลขเลยนะครับ
ที่ 334 048 2209 นะครับ แต่เบิ่งในหน้าจออีกเทื่อนึงก็ได้นะครับ
ครับผม ครับ
สำหรับเบอร์โทรหลวงปู่ก็ตามนี่นะครับ 084 493 7287 นะครับ
ย้ำอีกเทื่อนะครับ เบอร์โทรครับ
เบอร์โทร 084 493 7287 ครับ
ครับผมเดี๋ยว
ก็
ครับรอหวยซองเด้อนะครับผู้ชมครับ
หลังจากเขาฟังข้อมูลแล้วตอนนี้เขากลับไปเบิ้ง
ครับเปิดซองที่เพิ่น
หวยในซอง
เปิดซอง
ให้มา
นะครับ
นะครับเปิดซองนะครับ
งวดใหม่นี่
หวยในซองที่เรารอ
งวดนี้
งวดนี้งวดวันที่
หันสาม
คอยกัน
1
ตัวเขา
มาทั้งวิกนะครับวัน
ตรงๆเลย
ครับบ่ฮู้ว่าในซองเพิ่นสิเขียนมาเป็นเลขแบบเก่าหรือจังใดยังบ่ฮู้
นี้จะถูกเปิดเผยแล้วนะครับ ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
ได้มาเมื่อใดก่อนคะซองนี่
อ๋อไปแต่หลายมื้อแล้วเพิ่นบอกว่าให้เปิดวันที่25เนาะ
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
เปิดวันที่ 25
ได้มาตั้งนานแล้ว
หลวงปู่แม่น
ฟ้าเปิดฟ้าเปิดฟ้าเปิดอยากเห็นอยากเห็น
หลวงปู่บอกว่า หลวงปู่บอกว่าให้เปิดวันที่25เท่านั้น เพราะว่าถ้าเปิดก่อนเนี่ยเราบอกแบบ
โอ
ค่อยๆนะ
้
เดี๋ยวมันสิอั้นเราว่า
โอ
<laughs> เราก็เลยว่าให้เปิดวันที่25แล้วก็
้ ค่ะ
ถ้าไปเปิดก่อนแล้วว่ามันสิเคลื่อนเปิดพระอบพบนางมโนรานะไปฮอดกลางป่าจน พ้นนะ
ค่ะโอ
<laughs> เราเลย
้
กะเสียเรากะจนฮอดมื้อนี้ละกะสิเปิดมื้อนี้ละ
บอกค่อยๆครับหมอครับ ยานเจ้ามือได้ยิน
ครับ ครับกะเปิดมื้อนี้
งานเลขอันสันท่านผู้ชม
ครับ สิเปิดก็เปิดถอน
พี่กดไปเลย
กดให้หน่อยฮะพี่ใหญ่กด
กดไปเลยแล้ว
โอ้
ท้ายแล้วหน่อย
ตัดเอา
ยเนาะ
กดให้หน่อย
กดให้หน่อย
กดไปเลยแล้วตัดเอา
กดอะไร
อย่าสั่นนะ
กดยัง
โอเค
อ้าวโอเคแล้ว
เอาพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมยังครับพร้อมยังครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดซอง ปู่สถานธรรมพรหมปัญโยไปพร้อมๆกันนะครับ นะครับผมหลังจากที่ให้ท่านให้มา
เดี๋ยวดูก่อนมีรอยฉีกขาดดู
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีแพ็
ก่อน
นี่ไม่มีครับนี่
คมาอย่าง
เพื่อ
ติดผนึก
ดีเลยเพราะว่า
หลักฐาน
ติดผนึกอย่างปิดอย่างแน่นเลยครับนี่
ท่านบอกว่าให้
ปิดอย่างแน่นอน
นะครับปิดอย่างแน่นเลยนะครับนี่
เปิดวันที่ 25 เท่านั้น
เอาเหตุผลที่ให้ ยังไม่เปิดเพราะอะไรฮะท่านบอกว่าไง
ปู่บอกว่าให้เปิดวันที่25เท่านั้นนะครับ
ก็
อ๋อ
25ไม่รู้ว่า25เป็น ตัวเลขมงคลหรือเปล่านะครับไม่แน่นอนนะครับ
ก็ไม่รู้ ท่านบอกว่าอย่างนั้น
ค่ะ
25นะครับ25บอกเปิด25เอา
ท่านเน้นวันที่ 25
พร้อมนะครับ
ครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ท่านผู้ชมพร้อมนะครับเตรียมสมุดปากกาดินสอจด ขีดกันนะครับผม เดี๋ยวคำว่า
อ่ะ
คุณอะ
โอ้ย เกาตาสร้างหมดตัวนี่
อุ้ย
ให้จะเปิด
เอาจะให้ซองขาดเด้อนั่น
โอ้ย
เดี๋ยวสองขาดนะ
ไม่เคยจิกซองกระป่าตัว
เอา
โอ้ย
เที่ยวก่อนเป็นสีแดงเที่ยวนี้เป็นสี
โอ้ทีนี้
สีส้ม
ส้ม
สีส้มนะครับเอานะครับสีส้มเด้อ
เลขหยังอีกเนาะบ่คือ
สีส้มอ่ะ
เอากล้องเห็นไหมกล้อง
กล้องเริ่มเห็นเอา
ตัวเก่างวดว่าหั่นเด้
ครับผม
โอ้ย
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวจะเนี่ยลุ้น
เอามีอีหยังอยู่ในหันอีก
มี ซองอีกอันหนึ่ง
โอ้ย
เอา
มีซองแนบมาด้วย
ลุ้นไป
คือหลายแท้
สองซอง
ด้วยกันนะ
อ๋อ
เราต้องเปิดอ่านก่อนนะคะ
สงสัยอันเก่ามั้งนี่
โอ้อันเก่าอันเก่า
เอาอันเก่าคนใส่อัน
อันนี้อันเก่านะครับแกใส่
วันกรรมมาใส่ด้วย
คนคือสิปิด
ให้
อัน
นำ
มานะครับ
เก่า
จะดูอันนี้นะครับผม
เอา จะดูตรงไหน
ดูอันนี้นะ
เ
ปู่ให้ซองนี้มา
ซองนี้มาเอา
อาเปิด
ปู่ให้ซองนี้มานะครับ
มาจะถือไว้
อะไรนี่ 2 9
ปู่ให้
อะไร
ปู่ซองเข้ามา
9หรือ 2
ลุ้นลุ้นลุ้น
เจ๊ตังก็ตื่นเต้นท่านผู้ชม
ลุ้นนะครับลุ้นนะครับ เดี๋ยวฉีกนะครับผม
ฉีกเลย ถึงจะเห็นเนาะ
ฉี กนะครับอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวเลข
เอาตัวเลข
เห็น 28แวบๆแล้วค่ะ
โอ้เที่ยว นี้เราคือเขียน
อ้าวโอ้ขนลุกขนลุก
โอ้โห
คนเชียงลุก
โอ้เที่ยวนี้ขนลุกเลย
อ้าวนะครับดูแล้ว
โอ้
207
207
207
280
280
207 280
28
28 29
29 อ่ะ
อืมอ่ะ
207 280
207
ครับ
028
ครับ
แคปหน้าจอได้แคปเลย
29
228 และ
เด้อ
แคปหน้าจอเด้อคุณ
29
ครับหรือ
ผู้ชมนะครับ
ใช้แคปหน้าจอนะครับ
สมุดปากกาจดเลยก็ได้นะครับ
นะครับเป็นตัวเลข ของปู่สถานธรรมภูมิปัญโยเด้อครับพี่น้องนะครับเนาะ
208
เอาไปพิจารณาเบิ่งก่อนนะครับ
เพิ่นไหมา
โอ้
เพิ่นให้มาแล้วครับบ่หลายหางนี่นี่
ก็บ่หลายเพิ่นก็
ชอบบ่ตัวเลขตัวนี้
เลขงามงามอยู่เพราะว่า
คาดว่ามีตรงกับสำนักใดแน่นอนครับนี่ตัวเลข
มี
มีเด้อนี่มีตรงอยู่
ครับมีหลายตรงหลายที่บ่
แต่ว่า
หลายที่อยู่ค่ะ
หลายที่อยู่นะ
ครับ
28นี่29นี่แล้วก็ 80 นี่20นี่ก็มีแวบๆอยู่แต่ว่าจะให้ท่านผู้ชมไปดูเอานะคะ
เที่ยวก้อนนั่น เราเขียนมาตัวเดียว แต่ว่าบ่ได้เราบ่ได้บอกว่าให้เลขไงเราเดซอง
ครับกล้องนั้นเห็นไหมครับ
ครับ
มาเนาะ
เห็นครับ
นะครับผม
อ่ะ
นี่นะครับท่าน
เที่ยวนี้เขาไปขอ
จะไป
ผู้ชม
เอาเราก็ <laughs> เฮ็ดให้คือเก่า
บุญธรรม
ชัดเจนชัดเจน
ชัดเจนไหมครับไม่ยกขึ้นนะฉันจะเห็นหน้าเจ้าของมาที่นี่
โอ้
ยกขึ้น
นะครับฝากกดติดตามออนซอนทินอีสานในเด้อแล้วก็เพจไอ้พองๆด้วยนะครับ
ครับก็ติดตามทุกช่องเด้อคุณผู้ชมนะครับก็หลายๆช่องเด้อมา
เอาครับน่าจะจดเสร็จแล้วเนาะ
ท่านผู้ชมก็เตรียมปากกาจดนะครับ
ครับผม
น่าจะจดเสร็จแล้วถ้าแคปหน้าจอได้ก็แคป
ประกาศจดนะครับ
207
นะครับ
ทางหลวงพ่อ
280 28และ
จะสร้างฐานพระมหาจักรพรรดินะครับ
29 นะครับ
ถ้ามีโชค
งับเข้าไปอีกงับเข้าไป
ก็ร่วมสร้างกับหลวงพ่อได้นะครับผม
ครับเลขบัญชีเบอร์โทรนะครับตามที่ขึ้นหน้าจอให้นะครับ
ตัวเลขอาจจะไม่ชัดเจนนะคะท่านผู้ชมต้องแคปหน้าจอไว้แล้วก็ขยายดูชัดๆนะคะแล้วก็
เพราะว่าเป็นสีสมเนาะ
แมนมันบ่แมนสี
เอาสรุปอีกเทียนึงเบิ้ง
แดงหรือสีน้ำเงินนะคะ
เอา
เอาเสียงนำ
ตัวเลขก็จะมี207 280
03
งวดนี้เรามาลุ้นกันนะ
9 กับ 6ตัวเดียวกัน
งวดนี้มาลุ้นกันว่าจะเป็นตัวไหนกันเด้อพี่น้อง
คะว่าเรา จะได้ ตัวเลขตัวไหน
วันนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ
นะครับ
จะตรงกับที่ท่านผู้ชมเสี่ยงโชคไว้หรือเปล่าหรือว่าจะ
ครับผม นะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ออนซอนถิ่นอีสานเด้อทางเพจนั้นนะครับเด้อ
ตรงใจใครบ้างนะคะ
คุมทรัพย์พญานาค
วันนี้ทองมาให้ พอหยิบมาปุ๊บผมก็ไม่ได้สนใจเลยเนาะผมจับยัดใส่กระเป๋าไม่รู้ว่าซองอะไร
ค่ะ
เพิ่
พอเดินพอออก
นเขียนให้ผมคนเดียว
จากสถานธรรมมาก็ไปด้วยกันนี่แหละ
เอาบอก
เพิ่นเขียนให้ไอ้ออนซอนที่คนเดียวแต่
สองคนนี่แหละไปด้วยกัน
ค่ะ
ว่าอันบ้าอีสานที่แกนเพิ่นไว้เพิ่นดึงจากมือเพื่อตำรวจ
แล้ว ก็ถื
โชคดีไหมวะนี่
โชคดีนั่น
อออกมา ก็
โอ
ถือออกมาก็มาเปิดอยู่
้
นอกวัดเนาะ
ค่ะ
มาเปิดดูว่าท่านให้ซองอะไรมา
ค่ะ
ก็เขียนให้ตัวเดียวเลย903
สบายครับ
ทีนี้ก็ได้ทำคลิปไปคลิปหนึ่งก็ลงไปให้แล้วก็บอกว่า ก็บอก FC ว่า9กับ6ตัวเดียวกันนะ
ค่ะ
พอหวยออกมาโหผมรับโทรศัพท์แทบไม่ไหว <laughs> ก็ต้อง
FC กันถูกเยอะมันวะ
ไปอีกรอบนี้ก็ได้มานะครับได้มาเดี๋ยว
อดสวาซะงวดนี้สิถูกคักคัก
ก็พวกเราก็เปิดดูพร้อมกันกับ FC
นักนัก
แฟนช่องเนาะ
ครับ
ตัวเดียวตัวสีแดงด้วยวันนั้นวันนี้จะเป็นสีไหนเดี๋ยวรอดูไปด้วยกัน
รอลุ้นป่ะครับ
รอรุ่น
ครับ
รอลุ้นเป็นยังไปนะครับเนาะ
รอลุ้นไปด้วยกันนะครับ
เพิ่นสิสร้างหยังนะครับเพิ่นสิสร้างหยังนะครับ
ที่334 048 2209นะครับแต่เบิ้งในหน้าจออีกทีนึงก็ได้นะครับ
ครับผมครับ
สำหรับเบอร์โทรหลวงปู่ก็ตามนี่นะครับ084 493 7287นะครับ
ย้ำอีกเทียนะครับ เบอร์โทรครับ
เบอร์โทร 084 493 7287 ครับ
ครับผมเดี๋ยว
ก็
ครับรอหวย
หลังจากเขาฟังข้อมูลแล้วตอนนี้เขากลับไปเบิ้ง
ครับเปิดซองที่
ในซอง
ซอง
นะครับ
เปิดซองนะครับ
หวยในซองที่เรารอคอยกัน มาทั้งวิกนะครับ วันนี้จะถูกเปิดเผยแล้วนะครับ
เป็นเลข
ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
ได้มาเมื่อใดก่อนคะซองนี่
อ๋อไปแต่หลายมือแล้วเพิ่นบอกว่าให้เปิดวันที่25เนาะ
อ๋อ
อ๋อได้มาตั้งนาน
หลวงปู่แมน
หลวงปู่บอกว่าเปิดฟ้าเปิดฟ้า
หลวงปู่บอกว่าให้เปิดวันที่25เท่านั้น เพราะว่าถ้าเปิดก้อนเนี่ยเราบอกแบบค่อยๆนะ เดี๋ยวมันสิอั้นเราว่า <laughs> เราก็เลยว่าให้เปิดวันที่25แล้วก็
ค่ะ
ถ้าไปเปิดก้อนแล้วว่ามันสิเคลื่อน เปิดพระอบพบนางมโนรานะไปหอดกลางป่าจนพ้นนะ เราเลยกะ
บอกค่อยๆ
กะเสียเรากะจนฮอดมื้อนี้ละกะสิเปิดมื้อนี้ละ
ยันเจ้ามือได้ยิน
ครับกะเปิดมื้อนี้
งานเลขอันสั่นท่านผู้ชม
สิเปิดก็เปิดทอง
กดให้หน่อยฮะพี่ใหญ่กดท้ายแล้วหน่อย
กดให้หน่อย
กดให้หน่อย
กดไปเลยแล้วตัดเอา
อย่าสั่นนะ
กดยัง
โอเค
โอเคแล้ว
เอาพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมยังครับ พร้อมยังครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดซองปู่สถานธรรมพรหมปัญโยไปพร้อม ๆ กันนะครับ นะครับ ผมหลังจากที่ให้ท่าน
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนมีรอยฉีกขาดูก่อนดูก่อน
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
มาอย่างดีเลย
ติด
หลักฐาน
เพราะว่าท่าน
ติดอย่างแน่นเลยครับนี่
ท่านบอกว่าให้เปิด
ครับปิดอย่างแน่นเลยนะครับ
เท่านั้น
เอาเหตุผลที่ให้ยังไม่เปิดเพราะอะไรฮะท่านบอกว่าไง
ปู่บอกว่าให้เปิดวันที่25เท่านั้นนะครับ
อ๋อ
25ไม่รู้ว่า25เป็นตัวเลขมงคลหรือเปล่านะครับ ไม่แน่นอนนะครับ
ท่านบอกว่าอย่างนั้น
25นะครับ25บอกเปิด25เอา
ท่านเน้นวันที่25
พร้อมนะครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ท่านผู้ชมพร้อมนะครับ เตรียมสมุดปากกาดินสอจดขีดกันนะครับ ผม เดี๋ยวคำว่า
อ่ะ
คุณอะ
โอ้ยเกาตาสร้างหุ่นตัวนี่เอาจะให้ซองขาดด้วยนั่น
เดี๋ยวสองขาดเลย
ไม่เคยจิกซองป่าตัว
เที่ยวก่อนเป็นสีแดง เที่ยวนี้เป็นสี
โอ้ที สีส้มนะครับเอานะครับ สีส้มเลย
สีส้ม
เอากล้องเห็นไหมกล้อง
กล้องเริ่มเห็นแล้วเอา
คือตัวเก่างวดว่าหัน
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวจะเนี่ยลุ้นลุ้น
เอามีอหย่างอยู่ในหันอีก
ลุ้น
หนึ่ง
เว้ย
เอา
มีซองแนบมาด้วยสองซอง
คืออะไร
เราต้องเปิดอ่านก่อน
ใส่อันเก่ามั้งนี่
โอ้อันเก่าอันเก่า
เอาอันเก่าคนใส่
วันกำมาใส่ด้วย
มา
อันเก่า
นะครับ จะดูอันนี้นะครับ ผม
ดูตรงไหน
ดูอันนี้นะปู่ให้ซองนี้มา
เอา
ซองนี้มาเอา
ปู่ให้ซองนี้มานะครับ
จะถือไว้
อะไรนี่สองเก้า
อะไร
ปู่ซองเข้ามาเอาลุ้นลุ้นลุ้น
เจะต่างกับตื่นเต้น
ลุ้นนะครับลุ้นนะครับเดี๋ยวฉีกนะครับ ผม
ฉีกเลยถึงจะเห็นเนาะ
ฉีกนะครับอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ตัวเลข
เอาตัวเลข
เห็น28แวบๆแล้วค่ะ
เที่ยวนี้
อ้าวคนลุกคนลุก
เรา โอ้โห
คนเชียงลุก
เที่ยวนี้คนลุกเลย
อ้าวนะครับ ดูแล้ว
207
207
280
280
207 280
28
29
อ่ะ
207 280 028 2
แคปหน้าจอได้แคปเลยเด้อ
แคปหน้าจอเด้อคุณผู้ชมนะครับ
หรือ
ใช้แคปหน้าจอนะครับ
สมุดปากกาจดเลยก็ได้นะครับ
ครับเป็นตัวเลขของปู่สถานธรรมภูมิปัญโยเด้อครับพี่น้องนะครับเนาะ
208
เอาไปพิจารณาเบิ่งก่อนนะครับ
เพิ่นไหมา
เพิ่นให้มาแล้วครับบ่หลายหางนี่นี่
ก็บ่หลายเพิ่นก็
ชอบบ่ตัวเลขตัวนี้
เลขงามงามอยู่
คาดว่ามีตรงกับสำนักใดแน่นอนครับนี่ตัวเลขนี่
มี
มีเด้อนี่มีตรงอยู่
ครับมีหลาย
แต่ว่า
หลายที่ค่ะ
ตรง หลายที่บ่
หลายที่อยู่ค่ะ
หลายที่อยู่นะ
ครับ
28นี่29นี่ แล้วก็
เกี่ยวก้อนนั่น
20นี่
เราเขียนมาตัวเดียว
แวบๆอยู่ แต่ว่าจะให้ท่านผู้ชมไป
แต่ว่าบ่ได้เราบ่ได้บอกว่าให้
เห็นไหมครับ
เดซองมา
เห็นครับ
ครับผม
เที่ยวนี้เฮาไปขอเอาเราก็ เฮ็ดให้คือเก่า
ชัดเจนชัด
ชัดเจนไหมครับไม่ยกขึ้นนะฉันจะเห็นหน้าเจ้าของมาที่นี่
โอ้
นะครับฝากกดติดตามออนซอนทินอีสานเด้อแล้วก็เพจไอ้พองพองด้วยนะครับ
ครับ ก็ติดตามทุกช่องเด้อคุณผู้ชมนะครับ ก็หลายๆช่อง
เอาครับน่าจะจดเสร็จแล้วเนาะ
ปากกาจด
ครับผม
นะครับ
น่าจะจดเสร็จแล้วถ้าแคปหน้าจอได้ก็แคปนะครับ
ทางหลวงพ่อจะสร้างฐานพระมหาจักรพรรดินะครับ ถ้ามีโชคก็ร่วมสร้างกับหลวงพ่อได้นะครับผม
ครับเลขบัญชีเบอร์โทรนะครับ ตามที่ขึ้นหน้าจอให้นะครับ
ตัวเลขอาจจะไม่ชัดเจนนะคะ ท่านผู้ชมต้องแคปหน้าจอไว้แล้วก็ขยายดูชัดๆนะคะ แล้วก็
เพราะว่าเป็นสีสมเนาะ
แมนมันโบแมนสี
เอาสรุปอีกเทียหนึงเบิ่งเอา
นะคะ
เอา
เอาเสียงนำ
ตัวเลขก็จะมี 207 280